ยังอยู่กับ SME Champion นะครับในช่วงนี้ครับ SME Talk เช่นเคยสัปดาห์นี้เรายังอยู่ที่ DD Mall นะครับศูนย์นวัตกรรมและเรียนรู้ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เรามาติดตามกับการจัดโครงการ SME Step Up เป็นโครงการใหม่นะครับในปีงบประมาณ 2565 ซึ่งเราจะได้ติดตามแล้วก็พูดคุยกับผู้ประกอบการในช่วงนี้ อีกหนึ่งท่านที่ผมเชิญท่านมานะครับมาร่วมพูดคุยกัน นั่นคือคุณนุกูลเรืองอุทัย ผู้ประกอบการในพื้นที่กรุงเทพมหานครอยู่กับเราฮะสวัสดีครับสวัสดีครับผมทำความรู้จักกันหน่อยเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเราบอกว่า
สวัสดีครับ ฮะ
เป็นธุรกิจหนึ่งที่หลายท่านบอกว่า เป็นอาจจะไม่ได้เป็นสินค้าเป็นบริการที่ชัดเจน
เป็นถือว่าเป็น service แล้วกันนะฮะ
แน่นอนว่า ธุรกิจนี้บริการนี้ก็สำคัญเหมือนกันกับการทำธุรกิจแน่นอนนี่คืออะไรฮะ
ฮะ คือถ้าเรามองดูลูกค้า SME โดยส่วนใหญ่หรือตอนนี้เราจะเรียกว่า MSME
ครับ
ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องแหล่งทุน
ครับ
แล้วก็ไม่รู้จะหาแหล่งทุนจากไหน
ครับ
ใน ที่เราทำนี่คือเรามีโปรแกรมที่ให้ผู้ประกอบการ SME เนี่ยเขาไปกรอกข้อมูลนะฮะ ซึ่งพอกรอกข้อมูลใช้เวลาง่ายเขาก็จะสามารถได้แผนการเงินที่จะไปคุยไว้ดูเองก็ได้ว่า
เพราะบางที
เราทำธุรกิจนี้แล้วจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จกำไรหรือขาดทุน
ครับ ครับ
หรือ ในกรณีที่เขาอาจจะต้องไปคุยสถาบันการเงินเขาก็จะมีตัวเลขที่ไปคุยสถาบันการเงินพูดง่ายๆว่าเขาสามารถดูข้อมูลในกระดาษก่อนที่เขาจะไปทำจริงอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
สองเรามีทีมงานที่จะเป็นทูที่จะช่วยเหลือเขาในเรื่องให้คำแนะนำหรือวิธีหรือมี ช่องทางที่เขาจะไปคุยสถาบันการเงินสำเร็จเพราะโดยมาก SME คุยสถาบันการเงินไม่ให้เข้าใจเพราะว่าตัวเองเขาก็ไม่มีความรู้
อืม
แล้วเขาก็เหมือนว่าเขาตัวเล็กเขาไปเราไปคุยเหมือนเสียเปรียบ
ครับ
แล้วรู้สึกตัวเองว่า เราเสียเปรียบมากเลย เขาว่าอะไรเราก็ไม่กล้าที่จะบอกเขาว่า
ศักยภาพของเราเป็นยังไงอืม
ภาพอย่างนี้ แต่เราจะมีข้อแนะนำมีวิธีการมีการช่วยเหลืออะไรที่เขาเป็นศักยภาพที่อ่อนแอเราก็จะหาตัวเสริมไปให้เขาเขาจะได้ไปคุยได้รวมทั้งการให้คำแนะนำว่าวิธีการคุยยังไงตัวเรื่องไหนที่
อืม
ทางธนาคารมักไม่ค่อยยอมทางไหนเนี่ยให้ต่อรองไปเขายอม
อืม
นะซึ่ง เรื่องนี้ธนาคารอาจจะบัฟเราควรจะรู้ว่าอย่างนี้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
นั้นเราก็จะมีให้คำแนะนำแล้วในโปรแกรมเราก็จะมีบทความมีวิธีการให้ความรู้ ซึ่งน่าจะช่วยให้ผู้ประกอบการ SME เนี่ยมีความเข้าใจในการทำธุรกิจมากขึ้นเพราะแหล่งทุนเป็นปัญหาสำคัญ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ยิ่งเจอสถานการณ์ปัญหาโควิดแบบนี้เองเนี่ยการที่จะเติบโตหรือการจะเริ่มต้นหรือจะขอเงินทุนขยายกิจการเนี่ย
ครับ แล้วเราอาจจะมีการเพิ่มแนวทางวิธีการบริหารธุรกิจหรือเป็นข้อมูลที่ช่วยให้เขาเข้าไปดูแล้วเขารู้โดยที่
ยากพอสมควร ครับ
หรืออาจจะถามตอบเรียนรู้ว่าทำธุรกิจแบบนี้มีปัญหาอะไร
อืม
เราก็จะมีตอบให้นะครับ
ครับผมเริ่มธุรกิจเหมือนเป็นธุรกิจเหมือนที่ปรึกษาเป็นธุรกิจการให้
ใช่ฮะ
บทวิเครื่องมือวิเคราะห์การที่จะทำธุรกิจหรือการที่จะ
อ่า ใช่ แต่
เสนอวิธีการแนะนำในการที่จะ
ใช่ แต่
ขอแหล่งเงินทุน
ใช่แต่มีเราบอกมีสองแรก สิ่งที่เราให้ทำครั้งแรกคือวิธีการวิเคราะห์ตัวเองว่าเราจะทำธุรกิจเราจะสำเร็จไม่สำเร็จ
อืม
หรือสองเราหาวิธีทำแหล่งทุนสุดท้ายเราก็มีข้อแนะนำหลังจากที่ทำธุรกิจแล้วจะมีอะไรที่เป็นคำถามถามตอบมา
ครับ อืม
หรือเรามีอะไรที่ เป็นองค์ความรู้ที่ช่วยเขาในเรื่องการทำธุรกิจเราก็จะใส่เข้าไปให้เขา
ครับ
อืม
กระบวนครับ
ก็ถือเป็นการช่วยสังคมด้วย
เออนะครับกระบวนการแบบนี้เองเนี่ยแน่นอนว่าการให้คำปรึกษา
เราจะไม่ค่อยเห็นในมีอยู่ในตลาด
อาจจะ อาจจะบางทีไม่กล้าบางทีหาที่ปรึกษาเองเนี่ยก็อาจจะหายากบางทีอาจจะเป็นรายใหญ่ๆบางทีถ้าเป็นรายเล็กที่เข้าใจบริบทกันเนี่ย
พอดีเรามี ใช่
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะเข้าถึงได้ง่ายกระบวนการโดดเข้ามาทำธุรกิจเหมือนเป็นเรื่องของที่ปรึกษาและเครื่องมือแบบเนี้ย เรียนรู้หรือเริ่มต้นมานานขนาดไหนแล้วครับ
อ๋อพอดีเครื่องมือที่เขียนโปรแกรมการเงินผมทำเป็นหนังสือขายตั้งแต่ปี 50 แล้วฮะแล้วเอาเป็นโปรแกรมตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นมาแล้วให้ลูกค้าให้ผู้ประกอบการ
โอ้โฮ
SME เข้ามาทำเนี่ยหรือเข้ามาใส่ข้อมูลซึ่งเสียค่าบริการน้อยมากหรืออาจมีอะไรช่วงแรกอาจจะทำฟรี
อืม ครับ
เขาก็ ไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์
อา
ไม่มีปัญหาเรื่องสิทธิบัตร
ครับ แต่ก็คือว่าทำมาตั้งแต่50ตอนนี้ก็ปี 65แล้วนะครับ
อ่า นะฮะแต่เราก็มีพัฒนามาเรื่อย
10 เห็นพัฒนาการยังไงบ้างแน่นอนว่าเราเริ่มต้นตอนนั้นคือเราอยากจะมีเครื่องมือแบบนี้ที่จะให้ผู้ประกอบการหรือให้คนที่จะมาเรียนรู้ตลอดแล้ว10กว่าปีเนี่ยเราเห็นพัฒนาการเหมือนส่วนหนึ่งเราป้อนไปให้เขาและสิ่งหนึ่งคือเขาก็ต้องย้อนกลับมาแล้วว่าเขาอยากได้อะไรเราเห็นพัฒนาการยังไงบ้างในตลอดระยะเวลาการพัฒนาแบบเรื่องนี้
ๆอ๋อตอน คือจริงๆเรื่องการทำแผนการเงินที่คำถามเนี่ยนะฮะ SME เนี่ย10 ปีที่นี้10หรือ10กว่าปีมานี้ก็ไม่ได้ขยับไปเท่าไหร่เลยทุกคนก็ยังทำไม่ค่อยได้เหมือนเดิม
อืม ครับ
เพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากว่าไอ้องค์ความรู้ในการทำนี่มันยากแล้วไม่มีใครทำเรื่องนี้ออกมา
อืม
คนทำเองก็ยากทำแล้วก็
ครับ
เหมือนบางคนเห็นตัวเลขก็งงละเห็นตัวเลขก็ปวดหัว
<chuckles> ครับ
งั้นตัวนี้จะช่วยให้มันง่ายขึ้นใช้เวลาก่อแค่6แผ่น6ชีตในโปรแกรมเราเนี่ยคือ6ตาราง
อืม
คุณก็จะได้งบได้คำอธิบายมาใช่ไหมฮะในช่วงแรกๆเราอาจจะมีคำแนะนำว่าถ้าเกิดมันออกมาแล้วตัวเลขมันแปลกๆเราก็จะถามอธิบายเขาฟังว่าเป็นเพราะอะไร
อืม
เช่นว่าอาจจะกรอกต้นทุนประมาณมากไปหรือประการยอดขายสูงเกินไปโดยที่ตัวเองเนี่ยยังไม่เข้าใจ
อืม
อย่างเงี้ยนะครับเพราะจริงๆในฐานข้อมูลของเราเนี่ยเรามีฐานข้อมูลของโครงสร้างต้นทุนการเงินอะไรของหลายๆธุรกิจอยู่แล้วงั้นเราจะรู้ว่าไอ้ต้นทุนเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่ในระดับหนึ่ง
อืม อืม
ก็จะช่วยให้มันง่ายขึ้นเพราะบางทีเขาไปหาข้อมูลก็หายาก
อาใช่ๆๆบางทีเป็นความลับของธุรกิจด้วย
นะฮะ พอดีเราทำมาเยอะเราเลยมีฐานข้อมูลพวกนี้เยอะฮะ
<chuckles> ก็เป็นบทวิเคราะห์หนึ่งที่เอามาช่วยให้คำแนะนำผู้ประกอบการกันได้
ใช่ ใช่
การที่เรามาโดดทำแบบนี้เองเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องเสริมทักษะเรียนรู้ในรูปแบบอื่นๆเพื่อให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการหรือคนที่จะเข้ามาขอคำแนะนำจากเราเราไปเตรียมตัวหรือเข้าไปร่วมกับโครงการต่างๆยังไงบ้างครับ
อ๋อเรามีประสบการณ์ในการทำงานธนาคารมาแล้วก็เป็นที่ปรึกษามาก็ประมาณสัก 20 กว่าปีแล้วครับ
โอ้ครับความเชี่ยวชาญนี้แน่นมากเลยในเรื่องของ
เราก็จะมีฐานข้อมูลแล้วเราก็เป็นคนที่ทำวิเคราะห์โครงการให้บริษัทใหญ่ๆเยอะนะเราก็จะมีฐานข้อมูลพวกนี้
เออ แน่นอนว่า
นะฮะ
เรื่องของประสบการณ์ตัวนี้เนี่ยแน่นต้องบอกมีแน่นเต็มอย่างแน่นอน
ฮะ
แล้วในคราวนี้เองเนี่ยฮะการที่จะ เข้ามาร่วมต้องบอกว่ามัน ตัดสินใจเข้ามาร่วมกับโครงการของทางราชมงคลธัญบุรีกับ MSME Step Up คราวนี้เองเนี่ยตัดสินใจยังไงหรือเราทราบการร่วมโครงการยังไงบ้างฮะ
คือ อย่างที่เราบอกว่าถึงแล้วเราอาจจะมีสินค้าที่ดูดีแต่การตลาดเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นไอการทำความเรียนเรารู้ความเข้าใจนี้ก็จะช่วยให้เรามีมุมมองเรื่องการนำเสนอที่ดีขึ้น
อืม เข้าใจทันกระแสมากยิ่งขึ้น
ฮะ โอเค
เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมตัวในตอนนี้เองเอาล่ะเรามาร่วมโครงการต้องบอกว่าเพื่อที่จะเปิดตลาดมากยิ่งขึ้นเข้าใจบริบทมากยิ่งขึ้นด้วยคาดหวังยังไงกับการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้ฮะ
ครับ จริงๆทางธัญบุรีนะฮะ เขาก็ทำร่วมกับสสวมานานอาจจะหลายปีสิ่งที่มาสะท้อนก็คือการที่ทำกับสสวได้ยาวนานและต่อเนื่องแสดงถึงคุณภาพของเขาอยู่แล้วหรือศักยภาพของเขา
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเราเห็นถึงความตั้งใจความจริงใจในการที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการจริงๆ นะครับ
ครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็คาดหวังว่าสิ่งเราที่เรามาคราวนี้เองเนี่ยจะได้
ก็ เราก็เฝ้าดูมานานเพราะ
<laughs>
อาจจะเพราะเคยทำงานร่วมกันมาด้วย
อ๋อครับผมอ้าวแน่นอนว่าสำหรับคนไหนที่สนใจทั้งการร่วมกิจกรรมการพัฒนาการเสริมทักษะของการเป็นผู้ประกอบการและคราวนี้เองที่อยากจะแนะนำเผื่อคนไหนอยากจะเข้าคำปรึกษาเพราะบางทีแบบเอาละโอกาสยังอยากจะเรียนรู้อยากจะเริ่มต้นในการจะเป็นไมโครหรือจะเป็น SME เลยถ้าอยากจะเข้ามาใช้บริการ
ได้ครับ
มีช่องทางไหนยังไงบ้างฮะแนะนำสักนิดนึง
คือตอนนี้เนี่ยฮะเราเริ่มทำไปแล้วเพียงแต่ว่าเว็บไซต์มันยังไม่ perfect นัก
อ่าครับ
คือเข้าไปที่เว็บไซต์ที่เขียนว่า rnet นะฮะ rnet link ก็ตัว R ตัว N ตัว E ตัว T แล้วก็ link link ฮะ
ครับ
.net นะฮะ
อืม
ก็จะเข้าไปดูเว็บไซต์ตอนนี้คิดว่าอีก 2-3 เดือนนี่ก็จะพัฒนาเต็มละตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นแล้ว
มาจากโครงการนี้โครงการนี้จะได้พัฒนาเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ฮะตอนนี้จริงๆเว็บไซต์มีแล้วแต่เพียงแต่ว่าช่วงโควิดมันเลยชะงักไปพักหนึ่งก็เลยยังไม่ได้ทำต่อนะครับ
อืม
อีกใน 2-3 เดือนเนี่ยฮะตอนนี้เข้าไปศึกษาดูก่อนได้ครับมีบทความมีหนังสือที่เขียนอยู่นั้นอยู่แล้ว
ครับผมแน่นอนว่ามีองค์ความรู้พร้อมในส่วนหนึ่งแต่ที่สำคัญก็คือการที่เสริมทักษะให้การทำธุรกิจเนี่ยขยายมากยิ่งขึ้นและผู้ประกอบการในพื้นที่ต่างๆหรือคนที่สนใจได้เข้ามาปรึกษามากยิ่งขึ้นกันด้วยบางทีเนี่ยการจะเริ่มต้นบางทีอยากจะคนที่เข้าใจ
ใช่ ใช่
feel เดียวกันหัวอกเดียวกัน
ก็ ใช่จะอนาคตเราจะค่อยๆมีถามตอบแล้วจะลดทอนความผิดพลาดคือเราเหมือนเราแชร์สิ่งที่เรารู้อยู่แล้วให้เขาทราบเขาไม่ต้องไปลองผิดลองถูกแบบนั้น
ครับ อืม
ก็คืออย่างน้อยทำให้ทางเลือกในการทำอะไรมันหรือทางเลือกที่แคบลงไปทางที่ถูกมากขึ้นไม่ใช่มี10ทางเลือกไม่รู้ไปทางไหนก็อาจจะเหลือ 2-3 ทางเลือกที่ค่อนข้างดีที่ทดลองมาแล้วว่าทางนี้ work นะครับ
ระยะเวลาก็สั้นลงนั่นเอง
สั้นลงเกิดทำไปไม่แน่ใจถามตอบมาเราก็ตอบ
ครับผม
ว่าอย่างนี้น่าจะมีประเด็นอะไรบ้างอย่างน้อยก็มีที่ปรึกษาที่ไม่ เสียเงิน
แน่นอนนะฮะก็เป็นโครงการนี้ที่น่าสนใจและก็เป็นอีกบริการหนึ่งที่ฝากคุณผู้ฟังกันด้วยแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณคุณนุกูลเรืองอุทัยฮะให้ข้อมูลกับเรารวมไปถึงบอกว่า สนใจในการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้ด้วยขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
นะครับ